oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาที่หนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะสำหรับแดนวรเวทคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าบ่าวไปแล้วนะคะเข้าพิธีวิวาห์กับแพทตี้อังสุมาลินค่ะแล้วก็เข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามไปเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งในงานคุณผู้ชมค่ะมีเพียงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วก็เพื่อนสนิทประมาณห้าสิบคนเท่านั้นค่ะที่ได้ไปร่วมงานไม่มีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสแต่อย่างใดนะคะก็คือเรียกง่ายๆว่างานนี้ทั้งเงียบแล้วก็เรียบง่ายเลยจริงๆ
ใช่ครับหนึ่งคนที่ไปร่วมงานครับในภาพนี้เลยฮะคือพี่ชายคนสนิทครับพี่บีมกวีนั่นเองครับพี่บีมก็เลยขอเล่าบรรยากาศในวันนั้นให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งครับ
อืม
บรรยากาศก็เป็นแบบอบอุ่นแบบแบบว่า family อ่ะผมว่าเขาคงตั้งใจเป็นแบบนั้นนะผมก็ถามแดนนะวันนั้นบอกว่าไม่มีงานฉลองหรอ <laughs> เอาซะหน่อยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะโหตั้งใจว่า ต้องได้ขึ้นร้องเพลงกับน้องแล้วแบบว่าแบบ after party มันต้องมีดิอะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะแต่ว่าเขาแบบเป็นสายนั้นสายธรรมะเข้าวัดทำบุญเห็นว่าเขาไปทานข้าวอะไรกันกับกับครอบครัวนะครับ
ก็มอบซองหนักอึ้งเลยใช่ไหมคะ
อ่าคือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเยอะมากจริงๆไม่ได้แบบว่าอย่างที่แบบข่าวไปเลยมันมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับก็เงินเงินส่วนที่มีก็ก็ให้ไปแล้วก็หมดหน้าตักวันนั้น โอ้ยพี่แดนก็พูดไปเรื่อย ซองอาจอาจจะหนาๆอาจจะเป็นแบงค์ร้อยทั้งปึกแบงค์ยี่สิบทั้งปึกอ่าวันนั้นก็ฝากให้ลูกอวยพรบอกว่าจัดไปเลยห้าคนเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใคร
เนอะลุงแดนของฝาแฝดนะคะอีกหน่อยไม่รู้ว่าจะม
น่ารัก โอ้ ครับ เออี
น้องมาให้เป็นเพื่อนเล่นกับลูกของคุณบีมหรือเปล่า
เฮ้ย เขาวางแผนไว้แล้วเขาสร้างบ้านมีห้องลูกไว้แล้วคุณแดนวรเวชนะฮะยังไงก็อวยพรแล้วกันขอให้แดนกับน้องแพตตี้
เออ เออ
มีลูกไวๆตามพี่บีมไปเพราะว่าพี่บีมเนี่ยเขาสี่แล้วนะ
ใช่ถ้ามีแฝดอีกนี่โอ้โหบันเทิงเลยเหมือนกันนะ
หนัก เออ
<laughs> อ่ารอฟังข่าวดีอยู่นะคะ